ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอาธร วิมลสุขอีกเช่นเคยครับ หลังจากที่เราทำ Flash Drive แล้วเมื่อวานนี้นะครับ Flash Drive boot Windows 11 นะครับ เราก็จะมาทดลองในการลงกับเครื่องนี้นะครับ ลงกับ Acer เครื่องนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็เปิดเครื่องเลยนะครับ แล้วก็ไป setting ที่ BIOS นะครับ โดยกด Del นะครับ ย้ำๆไว้นะครับ เพื่อที่จะเข้าหน้า BIOS นะครับ โอเคครับ เข้ามาที่หน้า BIOS แล้วนะครับ ไปที่บูตครับ เลื่อนมาที่บูตนะครับ แล้วก็เลื่อนลูกศรมานะครับ กดลูกศรมา กดตัวนี้ครับบูต1นะครับ ให้เป็น USB นะครับ ตัวนี้ครับปึ๊บที่เราติดตั้งไปนะครับ แล้วก็มาที่ exit นะครับ แล้วก็ save นะครับ save แล้วก็กด enter เลยครับที่คีย์บอร์ดนะครับ ตอบ yes เลยนะครับ กด enter อีกครั้งหนึ่งนะครับ เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการบูตขึ้นมานะครับ โดยบูตผ่านสังเกตไฟนะครับ สังเกตไฟก็จะกระพริบกระพริบนะครับ ตรงนี้ของ Flash Drive นะครับ นี่คือการติดตั้ง Windows 11 ใหม่ล่าสุดนะครับ ทดลองใช้นะครับ เป็นเครื่องทดลองใช้นะครับ ทดลองใช้ก่อนนะครับ ไม่แนะนำให้ไปลงเครื่องที่เราใช้งานอยู่ประจำนะครับ ตอนนี้ผมทดลองใช้ก่อนนะครับ เป็นการทดลองใช้ เพราะว่าตัวเต็มนะครับ จะออกมาในช่วงนู่นแหละปลายปีเลยนะครับ เดือนกันยายนถึงธันวาคมนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นที่หลุดมานะครับ ก็เลยลองมาทำดูนะครับ จะเป็นยังไงหน้าตาจะเป็นยังไงนั้นคอยติดตามชมกันครับ ผมก็เข้ามาในหน้านี้แล้วนะครับ ก็เลื่อนเมาส์ไปนะครับ ไปที่ next เลยนะครับปึ๊บนี่ จากนั้นไปคลิกที่ install now ไปที่ install เลยนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ถ้าเป็น SSD ก็น่าจะเร็วกว่าฮาร์ดดิสก์ธรรมดานะครับ ตัวนี้เป็นฮาร์ดดิสก์ธรรมดานะครับ ก็ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับในการประมวลผลนะครับ นี่ครับก็จะขึ้นหน้าตานี้นะครับ I don't เลยครับ I don't have product key นะครับตอนนี้เรายังไม่มี product key นะครับ คราวนี้ก็จะเข้ามาหน้าต่างนี้นะครับ ก็ให้เลือก Windows 11 Pro นะครับ 64 บิตเท่านั้นนะครับ แล้วก็กด next เลยนะครับ รอสักครู่นึงนะครับ โอเคครับไปนี่เลยนะครับ ยินยอมไปเลยนะครับ I accept อ่านข้อกำหนดเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย นี่ยอมรับเลยนะครับลายเส้นนี้โอเคครับไป next เลยนะครับ อ้าวหลุดไปไหนล่ะเอาใหม่ครับ แล้วก็คลิก next เลยนะครับ คราวนี้โปรแกรมก็จะถามว่าจะอัปเดต Windows ตัวเก่าไหม หรือจะ ติดตั้งใหม่เลยอ้าวติดตั้งใหม่เลยนะครับ ก็จะมีหลาย partition นะครับตัวนี้ผมก็จะลบเลยนะครับแล้วก็กด next เลยนะครับ กด next เลยนะครับ ก็จะถามว่า Windows ของคุณจะหายหมดนะครับข้อมูลเก่าหายหมดนะครับก็ เพื่อที่จะติดตั้งตัวใหม่ไปนะครับก็กดโอเคเลยครับลบไปเลยครับ โปรแกรมก็จะทำการติดตั้งนะครับ Copy File Windows นะครับไปจนถึง 100% เลยทีเดียวนะครับแล้วนะครับ ก็รอตัวนี้อีก 100% นะครับก็ได้
ตอนนี้
17% แล้วนะครับตอนนี้ก็ 48% แล้วนะครับ 49% แป๊บเดียวครับ 69% แล้วนะครับขณะนี้นะครับฝนกำลังจะตกนะครับ นี่ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กมาแล้วนะครับ 71% แล้วนะครับ อีกสักครู่หนึ่งนะครับเราก็จะได้พบกับ Windows 11 ใหม่ล่าสุดนะครับ 13% แล้วนะครับ
9
Install Windows นะครับ อีกสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้จะใช้เวลา เร็วหน่อยนะครับ ครับตอนนี้ก็ฟังเสียงฝนเป็น เสียง background ก็แล้วกันนะครับฝนกำลังตกนะครับ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับสำหรับ Windows 11 นะครับ โดยการติดตั้งใหม่เลยนะครับ โอเคครับมาแล้วนะครับ ก็ใช้งานนะครับส่วนตัวนะครับไม่ใช่ของโรงเรียนนะครับก็เลือก นี่ ส่วนตัวเลยนะครับ ถ้ามีก็ลงทะเบียนเข้าไปเลยนะครับ Account นะครับ ถ้าไม่มีก็ ข้ามได้ไหม ไม่แน่ใจนะครับก็คงต้อง ลงทะเบียนที่เราลงทะเบียนไปแล้วนะครับ ครับก็กรอกอีเมลเราลงไปเลยนะครับ Next เลยนะครับ ก็ใส่รหัสผ่านนะครับ เอาละ ชมกันปึ๊บ เอาผิดอีกแล้วนะครับจำไม่ได้ครับเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับหน้าตาของ Windows 11 นะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราใช้นี่นะครับสเปคของเครื่องนี้นะครับ Acer Aspire Z3-451 ครับ CPU เป็น AMD นะครับ Display นะครับ 1366 x 768 HD นะครับ ก็ AMD นะครับ A10-5757M นะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับ ไปดูไปชมกันนะครับ ก็มาถึงหน้าตา หน้านี้นะครับก็ให้เลือก ประเทศเลยนะครับเราเลือกตัวนี้เลยนะครับ United States นะครับ ก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับถึงจะเข้ามาในหน้านี้นะครับ ก็คงต้องใจเย็นหน่อยนะครับสำหรับผู้ที่ลง Windows ใหม่นะครับ โอเคครับ ก็ คีย์บอร์ดนะครับเลือกนี้เลยนะครับ yes Skip นะครับ ข้ามไปเลย เป็นการ setting เบื้องต้นนะครับ ก็ให้ค้น Wi-Fi นะครับ ก็เชื่อมต่อ Wi-Fi เชื่อมต่อเลยครับ Connect ไปเลยนะครับ ก็ใส่รหัสเข้าไปเลยนะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi เลยนะครับ เน็กเลยนะครับ ก็หน้าตา ก็แปลกใหม่ดีนะครับสวยงามดีนะครับ ตอนนี้กำลังอัปเดตนะครับ เช็คอัปเดตอยู่นะครับ ใส่มาอีกรอบครับ เอาละลองดู ผ่านไหม อ้าวน่าจะผ่านนะครับ ฝนตกพอดีเลยนะครับวันนี้ครับ โอเคครับเป็นยังไงครับก็ให้ create PIN นะครับ ต้องให้ ใส่ PIN ด้วยเหรอ เอา ใส่ก็ใส่ ใส่ PIN เข้าไป นี่ใส่อะไรล่ะ ก็ใส่ง่ายๆก็แล้วกัน ไป อ๋อมันให้ใส่นี่ด้วย ใส่สัญลักษณ์ไปด้วยนะครับ ได้ไหม ได้ไหมล่ะเนี่ย อ๋อมันให้ใส่อักขระแล้วก็ สัญลักษณ์นะใส่ให้ไป จำให้ได้นะนี่ อ๋อมันต้องมีอักขระและก็สัญลักษณ์ด้วย เอาจดไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเข้าไม่ได้ โอ้ เอาละครับมาหน้าตานี้แล้วนะครับ ก็ให้เลือกนะครับ เย็ดหมดเลยนะครับ next เลย next เลยครับ ยอมรับไปเลยนะครับ ก็แปลเอานะครับ มีแต่ภาษาอังกฤษทั้งนั้น ผมชอบลองของใหม่ๆนะครับ ตัวใหม่ๆผมมาเนี่ยผมลองหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็เลือกไปก็ได้นะครับ เลือกเกมไป เลือกให้หมดเลยก็ได้ นี่ All School Work ไม่เอา Entertainment ยอมรับ ส่วน Mac ตัวนี้นะครับ ก็อัปเดตใหม่ล่าสุดเหมือนกันนะครับ เป็น Big Sur ใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวใหม่นะครับ เนี่ยมี2อย่างนะครับ ก็ลองถ้าไม่ลองไม่รู้นะครับ โอเค เอาละก็มาในหน้านี้แล้วนะครับปึ๊บไปเลย เอาละเอา ไม่ได้ใส่เสื้อนะครับ ก็ต้องขออภัย มาแล้วครับหายแล้ว เอาละอีกสักครู่หนึ่งนะครับ Getting things ready for you ก็อีกสักครู่หนึ่งนะครับ This might take a few minutes. Don't turn off your PC นะครับ ห้ามปิดคอมนะครับ จนกว่าขั้นตอนนี้จะเสร็จนะครับครับ เสร็จแล้วนะครับ หน้าตาของ Windows 10 ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่ไงครับ หน้าตา สวยงามเลยนะครับ นี่ Start เมนูอยู่ตรงกลางนะครับ นี่อย่างนี้เลยนะครับ ปึ๊บ ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ ก็ใช้เวลานานพอสมควรเลยนะครับ ผมอัพ ติดตั้งตั้งแต่1 ทุ่มเลยนะครับ นี่เกือบ2 ทุ่มแล้ว นี่คือหน้าตาของ File Explorer นะครับ ใหม่ล่าสุดนะครับ สวยงามเลยนะครับ นี่ ติดตั้งผ่าน USB นะครับนี่ครับเป็นไฟล์ Windows นะครับเดี๋ยวจะติดตั้งโปรแกรมต่างๆลงไปอีกนะครับ Office ต่างๆนะครับ นี่ดาวน์โหลดโอ้ฟอนต์สวยงามกว่าเดิมนะครับ สวยงามกว่าเดิม นี่หน้าตาอย่างนี้ครับ นี่ เป็น Microsoft Store นะครับเป็นอย่างนี้ ส่วนฟีเจอร์ต่างๆอะไรก็ค่อยไปศึกษากันนะครับ มันเป็นตัวใหม่นะครับผมก็จะลองศึกษาก่อนนะครับ ว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้างนี่หน้าตาก็แตกต่างกันแล้วนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ Acer นะครับ คลิปนี้เป็นการติดตั้ง Windows 11 ใหม่ล่าสุดนะครับ ผ่าน USB นะครับ ก็สำเร็จนะครับ ติดตั้งได้โอเคครับ ตอนเช็คนะครับตอนเช็คมันบอกว่าเครื่องนี้ไม่สามารถติดตั้งได้นะครับ ติดตั้งไม่ได้ ก็เลยต้อง ใช้วิธี ใหม่นะครับ นี่ก็ใช้ได้นะครับก็โหลดซอสอะไรต่างๆนะครับที่มาเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ ก็ถ้าสนใจก็ทักมานะครับอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ นี่ก็ driver นะครับค้นหา driver อยู่ นี่ตัว Windows เป็นอย่างนี้ครับ เป็นอย่างนี้ประมาณนี้ Setting นี้ครับ มีแอปต่างๆ เป็นยังไงบ้างดูก่อนนี่ครับ นี่ก็จะเป็นนายอาธรวิมลสุข ก็ System นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นการตั้งค่าต่างๆ โฟนดูสิครับเป็นยังไงบ้าง ก็เพิ่มโทรศัพท์ เข้าไปนะครับถ้าต้องการนะครับ เอาละ ตึ้งนะครับ มีอะไรอีกครับ นี่หน้าจอนี้ ก็เดสก์ท็อปหนึ่ง ก็มี Microsoft Edge นะครับที่ติดตั้งมากับ Windows มีแค่นี้แหละครับหน้าจอว่างโล่งเลยนะครับ มีแค่นี้ครับ ไปดูแอปเพิ่มเติมนะครับว่ามีอะไรบ้างใน Windows นี้นะครับ นี่เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็มี เครื่องคิดเลขปฏิทินกล้องนะครับ คอตนานะครับนี่ นี่ Microsoft New Microsoft Edge Map Mail ที่มากับ Windows 11 นะครับ ตามนี้เลยนะครับปึ๊บ Notepad นะครับ Office มี Office ด้วยใช่ไหม ไปดูก่อน ตัวนี้เป็น Office อะไร นี่ครับ ไปดู Office ครับ ก็มี Office ด้วยนะครับ ก็กำลังโหลดนะครับนี่ครับ ผมยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ แต่ว่าติดตั้ง Windows นี่มันมาเลยใช่ไหม Office ก็ขอดูก่อนชมก่อน อ้าว น่าจะเป็น Office นะครับ ออนไลน์นะครับ นี่ ถ้าพรีเมียมมันเป็น Office 365 นะครับ เป็น Office ออนไลน์นะครับ เดี๋ยวผมปิดไปก่อนนะครับ ปิดตัวนี้ไปก่อน นี่ก็ประมาณนี้ครับหน้าตาของ Office นะครับ เป็น Office ออนไลน์นะครับ มี Word มี Excel PowerPoint Mail นะครับ เนี่ย มีทีม เนี่ยทีม Microsoft Teams นะครับ นี่เยอะแยะนะครับ ก็ลองดูนะครับ ลองเปิดดู ก็ใช้งานได้นะครับ ต้องมี Account นะครับ ถึงจะใช้งานได้นี่ มีงาน ก็สามารถใช้งานออนไลน์ได้นะครับ เอาละ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ เป็นการติดตั้ง Windows 11 ใหม่ล่าสุดนะครับ ลง ใน Notebook Acer นะครับ Acer นี่รุ่นนี้เลยนะครับ ผ่าน USB นะครับ CPU เป็น AMD A10 นะครับ ลงได้เลยนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ